ขอต้อนรับสู่เสียงนำทาง Soul Voice Podcast เสียงที่จะพาคุณกลับมารู้จักตัวเองอีกครั้ง วันนี้ชวนทุกท่านมาค้นหาคำตอบของปริศนาที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา และเชื่อมโยงสู่ความเข้าใจในปัจจุบัน หลายครั้งที่เราสงสัยว่า ฉันคือใครกันแน่ ทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ ทำไมฉันถึงรู้สึกเช่นนี้กับบางคนหรือบางสถานการณ์ คำถามเหล่านี้อาจไม่ใช่เพียงเรื่องของพันธุกรรม การเลี้ยงดู หรือสภาพแวดล้อมเท่านั้น แต่ยังอาจซ่อนคำตอบอันลึกซึ้งไว้ในอดีตชาติ เรื่องราวที่หลายคนมองว่าเป็นเพียงความเชื่อหรือเรื่องลี้ลับ แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันคือศาสตร์ที่นำพาเราไปสู่การค้นพบตัวตนที่แท้จริง และนำมาซึ่งธรรมะในการดำเนินชีวิตในท้ายที่สุดครับ ปริศนาแห่งตัวตนและร่องรอยจากอดีต ในโลกยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ การแข่งขัน และข้อมูลข่าวสารมากมาย ผู้คนจำนวนมากกำลังเผชิญหน้ากับคำถามอันเป็นสากลที่ว่า ตัวตนที่แท้จริงของเราคืออะไร เราพยายามค้นหาคำตอบผ่านหลากหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาจิตวิทยา การสำรวจความสนใจ ความถนัด หรือแม้กระทั่งการทดสอบบุคลิกภาพต่างๆ แต่บางครั้งเราก็ยังคงรู้สึกว่ามีบางอย่างขาดหายไป มีบางมุมที่เรายังไม่เข้าใจตัวเองอย่างถ่องแท้ หรือมีพฤติกรรมบางอย่างที่เราไม่สามารถอธิบายที่มาที่ไปได้ เคยไหมครับ ที่รู้สึกผูกพันกับใครบางคนตั้งแต่แรกเจอ ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันเลย หรือรู้สึกกลัวบางสิ่งบางอย่างอย่างไม่มีเหตุผล แม้ว่าจะไม่เคยมีประสบการณ์เลวร้ายกับสิ่งนั้นเลย บางคนมีความสามารถพิเศษที่โดดเด่นมาตั้งแต่เด็ก ทั้งที่ครอบครัวไม่ได้มีพรสวรรค์ด้านนั้นเลย หรือบางคนเผชิญกับอุปสรรคซ้ำๆในชีวิต ราวกับว่าเป็นวงจรที่ไม่มีวันสิ้นสุด สิ่งเหล่านี้เองที่นำพาเราไปสู่แนวคิดที่น่าสนใจอย่างยิ่ง นั่นคือ อิทธิพลจากอดีตชาตินั่นเองครับ แม้ว่าในเชิงวิทยาศาสตร์ การระลึกชาติจะยังคงเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ยาก และมักถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของความเชื่อ แต่ในทางจิตวิญญาณและปรัชญาโบราณ โดยเฉพาะในพระพุทธศาสนา แนวคิดเรื่อง ชาติภพและการเวียนว่ายตายเกิด ถือเป็นหลักคำสอนที่สำคัญอย่างยิ่ง พุทธศาสนาสอนว่า จิตของเราไม่ได้ดับหายไปเมื่อร่างกายแตกดับ แต่มันยังคงดำเนินต่อไป พร้อมกับวิบากกรรมที่ได้กระทำไว้ในภพก่อนๆ และสัญญาหรือความทรงจำต่างๆ ที่สะสมอยู่ในจิตใต้สำนึก ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองที่ได้หล่อหลอมให้เราเป็นเราในวันนี้ ทั้งความคิด อารมณ์ พฤติกรรม และแม้กระทั่งชะตาชีวิต ศาสตร์ของการค้นหาตัวตนผ่านอดีตชาติ จึงไม่ใช่การงมงายในเรื่องลี้ลับ แต่เป็นการเปิดใจยอมรับความเป็นไปได้ของมิติแห่งจิตสำนึกที่กว้างใหญ่กว่าที่เราเคยเข้าใจ เป็นการสำรวจจิตใต้สำนึก ซึ่งเป็นคลังข้อมูลอันมหาศาลที่เก็บรวบรวมประสบการณ์ทุกอย่างของชีวิต ตั้งแต่เราเกิดมา และอาจรวมถึงสิ่งที่ติดค้างมาจากภพภูมิที่แล้วด้วยครับ เช่นนั้นแล้วเรามาเดินทางสู่ห้วงอดีตด้วยกันดีไหมครับ จากที่พูดมาหลายท่านเริ่มสงสัยใช่ไหมครับ ว่าแบบนี้แล้วเราจะเข้าถึงร่องรอยเหล่านั้นได้อย่างไร มาฟังกันครับ โดยทั่วไปแล้ว วิธีการที่ถูกกล่าวถึงบ่อยครั้ง ในการเข้าถึงความทรงจำในอดีตชาติ มักเกี่ยวข้องกับการปรับคลื่นสมอง ให้อยู่ในสภาวะที่ผ่อนคลายลึก หรือที่เรียกว่าภวังค์เช่นการสะกดจิตบำบัด หรือการฝึกสมาธิขั้นสูง ที่นำไปสู่บุพเพนิวาสานุสติญาณ ซึ่งเป็นญาณพิเศษที่ช่วยให้ระลึกถึงอดีตชาติได้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การสร้างเรื่องราวขึ้นมา แต่เป็นการระลึกถึงข้อมูลที่อาจฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณของเรา ซึ่งส่งผลต่อการตอบสนอง พฤติกรรม และอารมณ์ของเราในปัจจุบัน เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ผมขอนำเสนอเรื่องราวที่อาจช่วยให้ท่านผู้ฟังเข้าใจถึงแนวคิดนี้ได้ดียิ่งขึ้นครับ เรื่องแรกคือเรื่องความกลัวที่ไม่มีที่มา คุณอรุณา หญิงสาววัย 30 ต้นๆ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่เธอมีความกลัวอย่างประหลาดกับน้ำลึก แม้เป็นสระว่ายน้ำตื้นๆ เธอก็รู้สึกไม่สบายใจ เมื่อเห็นภาพทะเลกว้างใหญ่ หรือการดำน้ำ เธอจะเริ่มหายใจลำบาก มือเท้าเย็นเฉียบ ความกลัวนี้ส่งผลต่อการใช้ชีวิตของเธอมาก เพราะเพื่อนร่วมงานมักชวนเธอไปเที่ยวทะเล แต่เธอก็ต้องปฏิเสธเสมอ คุณอรุณาเคยเข้ารับการบำบัดทางจิตวิทยาเพื่อหาสาเหตุของความกลัวนี้ แต่ไม่พบเหตุการณ์ในวัยเด็กที่เกี่ยวข้องกับการจมน้ำหรืออุบัติเหตุทางน้ำเลย เธอตัดสินใจลองทำระลึกชาติบำบัดด้วยความสงสัยปนกับความหวังดูสักครั้ง ภายใต้การนำของนักบำบัด คุณอรุณาเข้าสู่สภาวะผ่อนคลายลึก เธอเริ่มเห็นภาพเลือนราง เป็นภาพของเรือไม้ลำเล็กๆกำลังล่มกลางพายุโหมกระหน่ำ เธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นของน้ำที่เข้ามาโอบล้อม ความอ้างว้างเดียวดาย และความกลัวสุดขีดจากการจมน้ำในมหาสมุทร ภาพนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนเธอรู้สึกราวกับได้ย้อนกลับไปอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆ เธอเห็นตัวเองเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่พยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอด แต่ก็ไร้ผล เมื่อออกมาจากสภาวะภวังค์คุณอรุณาน้ำตาไหลพราก ความกลัวที่เคยเป็นปริศนาเริ่มมีคำตอบ เธอบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่รุนแรงมาก เหมือนได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างที่ติดค้างอยู่ในใจมานานแสนนาน หลังจากนั้นแม้ความกลัวน้ำลึกจะไม่ได้หายไปในทันที แต่เธอก็สามารถเผชิญหน้ากับมันได้ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เธอเริ่มเรียนว่ายน้ำในสระที่ตื้นที่สุด และค่อยๆ เพิ่มความลึกทีละน้อย เธอเข้าใจว่าความกลัวนั้นไม่ใช่ความผิดของเธอ ไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องต่อสู้ แต่เป็นเพียงความทรงจำที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาจากภพภูมิที่ต่างกันนั่นเอง เรื่องต่อมาคือเรื่องพรสวรรค์ที่มาจากไหน ธนพัฒน์เด็กหนุ่มวัย 15 ปี มีความสามารถพิเศษในการเล่นดนตรีไทย โดยเฉพาะซอด้วง เขาสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว เพียงแค่ฟังครั้งเดียว และบรรเลงได้อย่างไพเราะ ราวกับมีพรสวรรค์มาตั้งแต่เกิด ทั้งที่พ่อแม่ของเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ ไม่ได้มีพื้นฐานทางดนตรีเลย ครอบครัวของเขาแปลกใจมากว่า พรสวรรค์นี้มาจากไหน วันหนึ่ง ธนพัฒน์บังเอิญไปเจอครูสอนสมาธิที่วัดแห่งหนึ่ง ครูสังเกตเห็นแววตาบางอย่างในตัวเขา และแนะนำให้ลองฝึกสมาธิเพื่อสำรวจจิตใจตัวเอง หลังจากฝึกฝนไปได้ระยะหนึ่ง ในระหว่างการนั่งสมาธิอย่างลึกซึ้ง ธนพัฒน์ได้สัมผัสกับความรู้สึกบางอย่างที่คุ้นเคย มันเป็นความรู้สึกผูกพันกับเสียงซอด้วงอย่างลึกซึ้ง เขารู้สึกเหมือนได้เห็นภาพตัวเองในอดีตชาติ เป็นนักดนตรีพื้นบ้านที่ใช้ชีวิตอยู่กับการบรรเลงซอด้วงมาทั้งชีวิต ภาพนั้นไม่ได้ชัดเจนเป็นเรื่องราว แต่เป็นความรู้สึกและความเชี่ยวชาญที่ยังคงติดอยู่ในจิตวิญญาณ เมื่อธนพัฒน์เล่าเรื่องนี้ให้ครูฟัง ครูยิ้มและบอกว่า บางครั้งพรสวรรค์ของเราก็เป็นเหมือนของขวัญที่ติดตัวมาจากการฝึกฝนเพียรพยายามในอดีต ไม่ใช่แค่เรื่องของความบังเอิญ การรับรู้ถึงสิ่งนี้ทำให้ธนพัฒน์มีความเข้าใจในตัวเองมากขึ้น และรู้สึกซาบซึ้งในความสามารถของตนเอง เขาไม่ได้หลงไปกับความพิเศษนั้น แต่กลับยิ่งรู้สึกอยากจะฝึกฝนและแบ่งปันความสามารถนี้ให้เป็นประโยชน์มากขึ้น การสำรวจอดีตชาติไม่ใช่การหวนย้อนอดีตเพื่อยึดติดหรือโทษสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เป็นการเรียนรู้และเข้าใจ เพื่อปลดปล่อยและก้าวข้าม นี่คือจุดที่ศาสตร์แห่งการค้นหาตัวตนผ่านอดีตชาติ เชื่อมโยงกับหลักธรรมะในพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งยังไงล่ะครับ พระพุทธศาสนาสอนเรื่องกรรมและวิบากกรรม การกระทำทั้งกาย วาจา ใจ ในภพก่อนๆย่อมส่งผลมาถึงภพปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดี สิ่งเหล่านี้ถูกสะสมอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา เหมือนเป็นเมล็ดพันธุ์ที่รอวันเติบโต ความกลัวที่ไม่มีที่มาของอรุณา หรือพรสวรรค์ของธนพัฒน์อาจเป็นเพียงวิบากหรือผลของเมล็ดพันธุ์ที่ถูกหว่านไว้ในอดีต การที่เราได้เห็นหรือรับรู้ถึงที่มาของปัญหาหรือความสามารถของเรา ไม่ว่าจะผ่านการระลึกชาติ หรือการพิจารณาด้วยสติปัญญาอย่างลึกซึ้ง คือการที่เราได้เข้าใจกฎแห่งกรรมด้วยตัวเราเอง เมื่อเข้าใจแล้วเราจะไม่ยึดติดกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต แต่จะหันมาให้ความสำคัญกับการกระทำในปัจจุบันแทนนะครับ ประการแรก การเข้าใจความทุกข์และสาเหตุของทุกข์ ซึ่งก็คืออริยสัจสี่ ความกลัว ความกังวล ความทุกข์ใจ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน อาจมีรากฐานมาจากประสบการณ์ในอดีตชาติ เมื่อเราเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ความบังเอิญ แต่เป็นผลของเหตุปัจจัยที่ซับซ้อน เราจะมองความทุกข์ด้วยสายตาที่แตกต่างออกไป เราจะเริ่มค้นหาสาเหตุที่แท้จริง และเมื่อเข้าใจสาเหตุ เราก็จะสามารถหาหนทางดับทุกข์นั้นได้ การระลึกชาติจึงเป็นเหมือนเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยให้เราเห็นสมุทัยสาเหตุของทุกข์ที่ซ่อนอยู่ลึกๆ และนำไปสู่นิโรธ การดับทุกข์ด้วยการปฏิบัติธรรมในปัจจุบัน ประการที่สองการปล่อยวางและไม่ยึดมั่นถือมั่น นั่นคืออนัตตา เมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป การยึดติดกับอดีตชาติก็เช่นกัน การระลึกถึงอดีตชาติไม่ได้มีไว้ เพื่อให้เราไปยึดติดว่าเราเคยเป็นใคร หรือเคยทำอะไรมา แต่มันคือการปลดเปลื้องความผูกพันเหล่านั้นออกไป เพื่อให้จิตใจเราเบาสบาย และพร้อมที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในปัจจุบันด้วยความไม่ยึดติด ประการที่ 3 การสร้างกรรมดีในปัจจุบัน หรือการสร้างกุศลกรรม เมื่อเรารับรู้ถึงผลของกรรมในอดีต ไม่ว่าจะดีหรือร้าย สิ่งนี้จะกระตุ้นให้เราหันมาใส่ใจกับการสร้างกรรมดีในปัจจุบันอย่างจริงจังยิ่งขึ้น หากเราพบว่าอดีตชาติเราเคยสร้างความทุกข์ให้ใคร การตระหนักรู้นี้จะนำพาเราไปสู่การสร้างบุญกุศล การช่วยเหลือผู้อื่น และการอภัยทาน เพื่อชดเชยและสร้างกรรมใหม่ที่ดี หากเราพบว่าอดีตชาติเราได้สร้างสมบุญบารมีมา การรับรู้นี้ก็จะเป็นแรงผลักดันให้เราไม่ประมาทและหมั่นสั่งสมความดีต่อไป ประการที่ 4 การเจริญสติและปัญญาในปัจจุบัน เป้าหมายสูงสุดของการค้นหาตัวตน ไม่ว่าจะผ่านวิธีการใดก็ตาม คือการนำพาเรากลับมาสู่ปัจจุบันขณะ และพัฒนาสติและปัญญาของเรา การเข้าใจอดีตเป็นเพียงสะพานเชื่อมไปสู่การเข้าใจตนเองในปัจจุบัน เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีสติ ไม่ประมาท และไม่สร้างเหตุปัจจัยที่จะนำไปสู่ความทุกข์อีกในอนาคต ดังนั้น การรับรู้ถึงอดีตชาติไม่ได้หมายความว่าเราต้องจมอยู่กับเรื่องราวเหล่านั้น แต่คือการใช้มันเป็นบทเรียน เป็นแรงบันดาลใจ หรือเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราเข้าใจรากเหง้าของปัญหา หรือศักยภาพที่ซ่อนอยู่ เพื่อนำมาปรับใช้กับการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน ให้เราสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายได้อย่างมีสติ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และค้นพบความสุขที่แท้จริงนั่นเองครับ การสำรวจตัวตนผ่านมิติของอดีตชาติ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการบำบัด หรือการฝึกฝนทางจิตวิญญาณ ย่อมมีประโยชน์หลายประการที่สามารถส่งผลดีต่อชีวิตในปัจจุบันครับ เช่น คลายปมปัญหาที่หาคำตอบไม่ได้ ช่วยให้เข้าใจที่มาของความกลัว ความวิตกกังวล พฤติกรรมซ้ำๆ หรือความเจ็บป่วยทางกายที่แพทย์หาสาเหตุไม่พบ ปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ บางครั้งพรสวรรค์หรือความถนัดพิเศษที่เรามี อาจเป็นความสามารถที่ติดตัวมาจากภพก่อนทำให้เรากล้าที่จะพัฒนาและใช้ศักยภาพนั้นให้เต็มที่ เยียวยาบาดแผลทางใจ การได้เห็นหรือรับรู้ถึงต้นตอของความเจ็บปวดในอดีต ไม่ว่าจะจากชาตินี้หรือชาติก่อน อาจนำไปสู่การให้อภัย การปลดปล่อย และการเยียวยาทางอารมณ์ เข้าใจความสัมพันธ์ บางความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนอาจอธิบายได้ด้วยสายสัมพันธ์จากอดีต การเข้าใจสิ่งนี้อาจช่วยให้เราปรับทัศนคติและวางตัวในความสัมพันธ์ได้อย่างเหมาะสมมากขึ้น เพิ่มความตระหนักรู้และสติ เมื่อเราเห็นความเชื่อมโยงของกรรมและผลกรรม เราจะตระหนักถึงความสำคัญของการกระทำในปัจจุบัน และมีสติในการดำเนินชีวิตมากขึ้น พบเจอความสงบภายใน การเข้าใจในวัฏจักรของชีวิต การเกิด การตาย และการหมุนเวียนของกรรม ย่อมนำมาซึ่งความสงบและการปล่อยวางในที่สุด อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าการระลึกชาติไม่ใช่ทางออกเดียวสำหรับทุกปัญหา และไม่ใช่เรื่องที่ควรหลงงมงาย หากเรายึดติดกับสิ่งที่เห็นหรือได้ยินมากเกินไป อาจนำไปสู่ความหลงผิด หรือการสร้างอัตตาใหม่ได้ครับ พระพุทธเจ้าเองทรงเตือนไม่ให้มนุษย์ลุ่มหลงกับญาณดิเศษเพียงอย่างเดียว เพราะอาจกลายเป็นความหลง และไม่ได้นำไปสู่การพ้นทุกข์ที่แท้จริงนั่นเอง หลังจากที่เราได้พูดคุยกันถึงหลักการและแนวคิดของศาสตร์การค้นหาตัวตนผ่านอดีตชาติไปแล้ว หลายท่านอาจจะเกิดคำถามว่า แล้วประสบการณ์จริงเป็นอย่างไร ผู้ที่ได้ฝึกจิตและสัมผัสกับมิติเหล่านี้ เขารู้สึกอย่างไรและได้อะไรกลับมาบ้าง ในช่วงนี้ผมได้รับเกียรติจากคุณธรรมนูญ ผู้ซึ่งใช้เวลาหลายปีในการฝึกฝนจิตใจผ่านการนั่งสมาธิและวิปัสสนาอย่างจริงจัง มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์อันลึกล้ำของท่านครับ และนี่คือเสียงเล่าของคุณธรรมนูญ ลองฟังกันครับ
สวัสดีครับทุกท่าน ผมธรรมนูญนะครับ วันนี้อยากจะมาชวนทุกคนฟังเรื่องราวบางอย่าง ที่เปลี่ยนชีวิตผมไปโดยสิ้นเชิงครับ เรื่องนี้มันเริ่มต้นจากที่ ผมเองเคยก็เป็นคนหนึ่ง ที่รู้สึกว่าชีวิตมันช่างสับสนวุ่นวายเต็มไปหมด มีคำถามเต็มหัวเลยครับว่า เรากำลังทำอะไรอยู่ เราเกิดมาเพื่ออะไร แล้วสุดท้ายเราจะไปที่ไหน จนมาวันหนึ่ง ผมได้ยินคนพูดถึงสมาธิ ว่ามันช่วยให้ใจเรานิ่งขึ้น มีสติมากขึ้น และอาจจะช่วยให้เราเห็นอะไรบางอย่างในตัวเองที่ลึกซึ้งกว่าที่เคยเห็น ผมก็เลยลองครับ เริ่มจากพื้นฐานเลย ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกกำหนดคำว่าพุทโธไปเรื่อยๆ บอกตามตรงนะครับ ตอนเริ่มต้นมันยากมาก จิตนี่ฟุ้งไปไกลทุกทางเลยครับ นั่งแป๊บเดียวก็ลุกแล้ว แต่ผมก็ตั้งใจนะครับทำให้ได้ทุกวัน พยายามให้มันเป็นวินัยทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเวลาผ่านไปเกือบปี ผมก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในตัวเอง ผมใจเย็นลง คิดอะไรช้าลง มีสติเวลาตัดสินใจมากขึ้น แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าในใจเนี่ยมันมีพื้นที่ว่างมากขึ้น ไม่ใช่แบบว่างเปล่าน่าเบื่อนะครับ แต่มันเป็นความสงบแบบที่เราไม่ต้องคิดอะไรเลยก็ได้ จนมาถึงจุดที่ผมได้มีโอกาสไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมที่วัดป่าแห่งหนึ่ง ที่นั่นเรานั่งสมาธิวันละหลายชั่วโมงเลยครับ บรรยากาศก็เงียบสงบ ไม่มีสัญญาณมือถือ ไม่มีอะไรเลย นอกจากลมหายใจของเราเอง แล้วในคืนหนึ่ง คืนที่พระจันทร์เต็มดวง แสงสีเงินสาดเข้ามาในศาลา ผมนั่งอยู่คนเดียว หลับตากำหนดลมหายใจเบาๆไปเรื่อยๆ สักพัก จิตมันนิ่งมากครับ มันเหมือนกับว่าร่างกายหายไปเลย ไม่มีเสียง ไม่มีความคิด มีแค่ความรู้สึกตัวที่ลึกมากๆอยู่ข้างใน แล้วอยู่ๆผมก็เห็นครับ ไม่ใช่เห็นแบบลืมตานะ แต่เป็นเหมือนรับรู้ ผมรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ที่ไม่รู้จัก แต่กลับคุ้นเคยเหลือเกิน ที่ผมเห็นนั้นเป็นป่าลึกครับ เงียบสงบมาก ผมนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ รอบตัวมีแค่บาตรกับกระบอกไม้ไผ่ ผมอยู่ในร่างของชายชราคนหนึ่ง ใส่ชุดนักบวชเก่าๆ นั่งนิ่งอยู่กลางป่า สิ่งที่ชัดไม่ใช่แค่ภาพนะครับ แต่มันคือความรู้สึกที่แรงมากๆ ความตั้งใจ ความสงบ ความมุ่งมั่น คือผมรู้เลยทันทีเลยว่า นี่คืออดีตของผม ภาพนั้นมันมาแค่แป๊บเดียว แล้วก็หายไป แต่สิ่งที่ยังอยู่คือความเข้าใจบางอย่างที่ลึกมากครับ พอออกจากสมาธิในคืนนั้น ผมนั่งนิ่งอยู่พักใหญ่เลยครับ แล้วก็เหมือนได้ตื่นขึ้นมา พร้อมกับคำตอบที่ผมเคยสงสัยมาตลอดชีวิต ว่าทำไมผมถึงชอบธรรมะ ทำไมถึงรู้สึกผูกพันกับป่า กับความสงบ กับการนั่งนิ่งๆ ทำไมถึงรู้สึกว่าอยากอยู่เงียบๆคนเดียว มากกว่าจะออกไปหาความวุ่นวายภายนอก ทุกอย่างมันเหมือนลงล็อกเลยครับ แต่ผมก็ไม่ได้ไปยึดติดกับภาพนั้นนะ ไม่ได้คิดว่าผมต้องเคยเป็นนักบวชจริง ๆ หรือว่าผมวิเศษอะไร สิ่งที่สำคัญที่สุดจากประสบการณ์นั้น คือบทเรียนที่ผมได้ครับ บทเรียนที่ว่ามันก็คือ จิตใจเรามีบางอย่างที่ลึกกว่าความคิด บางอย่างที่มันต่อเนื่องมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ความชอบ ความกลัว ความสงสัย ความทุกข์ มันอาจจะไม่ได้มาจากชาตินี้อย่างเดียว แต่มันอาจมีรากจากอดีตที่ลึกกว่านั้น จากวันนั้นมาผมยังคงฝึกสมาธิอยู่เรื่อยๆ แต่ไม่ได้คาดหวังว่าจะเห็นอะไรอีก เป้าหมายเปลี่ยนไปเป็นเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น อยู่กับปัจจุบันให้ดี สร้างเหตุในวันนี้ให้มันไม่พาเราไปสู่ความทุกข์ในวันข้างหน้า ประสบการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมันทำให้ผมเข้าใจและเชื่อมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะเรื่องไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา มันไม่มีอะไรเที่ยง ไม่มีอะไรเป็นของเรา ไม่มีอะไรที่เราจะยึดไว้ได้จริงๆนะ สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากไว้สั้นๆนะครับ การฝึกจิตไม่ใช่เรื่องลึกลับ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่มันคือวิชาชีวิตที่เราทุกคนเข้าถึงได้ ไม่ว่าจะผ่านการนั่งสมาธิ การหายใจ หรือแค่การอยู่กับตัวเองเงียบๆสัก 5 นาทีต่อวัน ถ้าคุณลองเปิดใจ บางทีคุณอาจจะได้พบตัวตนที่คุณไม่เคยรู้จักเลยมากกว่านั้นก็ได้ครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ
ขอบคุณคุณธรรมนูญมากครับสำหรับเรื่องราวที่ลึกซึ้งและสร้างแรงบันดาลใจ การแบ่งปันประสบการณ์จริงเช่นนี้ ยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่า การฝึกจิตและการสำรวจโลกภายในไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความเชื่อ แต่เป็นหนทางที่สามารถนำพาเราไปสู่ความเข้าใจในตนเอง และธรรมะที่อยู่รอบตัวเราได้อย่างแท้จริงครับ ท่านผู้ฟังครับ ผมคิดว่าการเดินทางในเส้นทางนี้ควรอยู่บนพื้นฐานของสติและปัญญา ใช้สติพิจารณาสิ่งที่รับรู้ด้วยเหตุและผล ไม่หลงเชื่อทั้งหมดโดยไม่ไตร่ตรอง การไม่ยึดติด ไม่ยึดติดกับตัวตนในอดีต ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความล้มเหลว การมุ่งสู่ปัจจุบันนำบทเรียนจากอดีตมาใช้ปรับปรุงการกระทำในปัจจุบัน เพื่อสร้างอนาคตที่ดีกว่า และสุดท้ายคือการปฏิบัติธรรมเพื่อพัฒนาจิตให้เข้มแข็ง มีสติปัญญา และสามารถพิจารณาสิ่งต่างๆ ได้อย่างรอบด้าน ในท้ายที่สุดแล้ว ศาสตร์แห่งการค้นหาตัวตนผ่านอดีตชาติ ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพียงเพื่อตอบสนองความอยากรู้ในสิ่งเร้นลับ แต่เป็นการเดินทางอันลึกซึ้งเข้าไปในจิตวิญญาณของเราเอง เพื่อทำความเข้าใจรากเหง้าของสิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เราคิด และสิ่งที่เราเผชิญ มันคือการยอมรับว่าชีวิตไม่ได้เริ่มต้นและสิ้นสุดลงในภพนี้ภพเดียว แต่เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรที่ยิ่งใหญ่กว่า เมื่อเรามองเห็นความเชื่อมโยงเหล่านี้ เราจะมองโลกและชีวิตด้วยมุมมองที่กว้างขึ้น ความทุกข์ที่เคยรู้สึกว่าเป็นเรื่องบังเอิญ อาจกลายเป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่เราต้องเรียนรู้ ความสามารถที่เรามีอาจเป็นของขวัญที่เราสั่งสมมาเพื่อใช้ประโยชน์ การเข้าใจอดีตไม่ได้ทำให้เราต้องจมอยู่กับมัน แต่กลับเป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องนำทางให้เราสามารถเลือกทางเดินในปัจจุบัน ได้อย่างมีสติ มีปัญญา และมีความเมตตา ดังนั้น หากท่านกำลังค้นหาคำตอบให้กับชีวิต กำลังเผชิญหน้ากับปัญหาที่ยากจะอธิบาย หรือเพียงแค่ต้องการเข้าใจตัวเองให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ลองเปิดใจกับศาสตร์ แห่งการค้นหาตัวตนผ่านอดีตชาตินี้ดูครับ ไม่ว่าคุณจะเชื่อในเรื่องการระลึกชาติหรือไม่ก็ตาม การสำรวจจิตใต้สำนึก และการพิจารณา กรรม ในความหมายที่กว้างขึ้น ย่อมนำพาคุณไปสู่การค้นพบตัวตน และเส้นทางแห่งการดำเนินชีวิตที่เปี่ยมด้วยความสงบสุขและปัญญาตามหลักธรรมะได้อย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านค้นพบตัวตนของตัวเอง และสร้างกรรมดีในภพนี้ ชาตินี้ด้วยกันนะครับ ขอบคุณที่อยู่กับเรา เสียงนำทาง Soul Voice Podcast แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ